เอาเรื่องหัวใจเป็นไงบ้างคะ
เรื่องหัวใจตอนนี้ก็โสดซะแล้ว <laughs> ใช่โสดอีกแล้ว
จริงปะเนี่
ใช่
เต้ย
ย
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเต้ย
เฮ้ยทุกคนนิ่งไปเลย
เต้ย อะไรเต้ย
เจอกันทุกครั้งมันจะต้องมีเรื่องอันนี้ทุกครั้งเลยนะ
เต้ยอะไรอ่ะไม่แต่แต่โอเคปะลูก
ตกลงอะไรกันเมื่อไหร่
โอเคค่ะเต้ยโอเคก็
ยังไง อ่า
มันเหมือนแบบโตแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนแบบอีกแล้วเหรอ
อ๋อ
เออก็ก็คือ
มันเกิดอะไรขึ้นเออ
มันเหมือนกับว่าเออคือพอเราโตแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เออ ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเราแบบเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยก็อาจจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นการคุยกันด้วยดีใช่ไหมพี่เต้ย
คุยกันด้วยดีมากๆค่ะคำตอบเหมือนเดิม <laughs> ทุกครั้ง
ซึ่งซึ่งทุกอย่างที่ผ่านมามันดูไปได้สวยนะพี่เต้ยแต่ว่าทำไมครั้งนี้มันมันมันเร็ว
ไม่
คือจริงๆแล้วอ่ะพี่เขาน่ารักมากเลยค่ะแล้วก็เหมือนแบบแต่พอคุยไปเรื่อยๆมันมันมีความเป็นแบบ feel friend อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลย keep relationship นี้เป็นแบบเป็นเพื่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
โสดนานยังคะถ้าคนถามประมาณ
ประมาณสามสามเดือนแล้วค่ะสักพักสักพักแล้วค่ะ
อ๋อตัดสินใจนานไหมคะหรือว่า
ก็ตัดสินใจสักพักอยู่เหมือนกันค่ะใช่
เรา hurt ไหมเต้ย
มันก็แบบมันก็จ่อยอยู่แล้วค่ะเวลาที่แบบเราจะต้องจบความสัมพันธ์หรือว่ามันแบบว่ามันมันมันไม่เป็นไปในทางนั้นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้อันนี้แบบได้ได้พยายามไหมว่าแบบ
ปรับแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ปรับแล้วอะไรเงี้ย
พยายามแล้วค่ะคุยกันแล้วแล้วก็คิดว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับสิ่งที่เป็นแบบนี้ใช่ค่ะ
เรื่องเรื่องเรื่องเวลามีผลไหมพี่เต้ยแบบอาจจะยังยุ่งๆอยู่ในช่วงที่ผ่านมาตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วัน
ก็ด้วยค่ะด้วยแบบด้วยงานด้วยอะไรด้วยแล้วตัวเขาด้วยอะไรเงี้ยก็คิดว่าเออเหมือนแบบเต้ยก็โฟกัสเรื่องของเต้ยแล้วก็เขาก็โฟกัสเรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความที่ตอนที่เราเป็นข่าวกันที่เราคบกันพี่เต้ยมันก็เป็นข่าวนิ่งมาจากไกลเหมือนกันหลายคนก็อัปเดตข่าวข่าวของเรามาตลอดเหมือนกัน
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ตัดสินใจยากไหมพี่ว่าแบบอ่ะมันจะต้องแบบเป็นแค่เพื่อนจริงๆแล้ว
คือถามว่าตัดสินใจยากไหมที่ต้องเอาเสียงสังคมมาคิดอันเนี้ยไม่เลยค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันคือเต้ยกับเขามากกว่าที่เราใช้ชีวิตอะไรไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่ายากไหมกับเรื่องของเต้ยกับเขาอ่ะอ่ะก็ยากอยู่ค่ะก็ยากอยู่แต่ก็คิดว่าเหมือนโตแล้วอ่ะถ้าเรารู้ก็ไม่ต้องยื้อหรือไม่ต้องฝืนดีกว่า
ที่ผ่านมาวางอนาคตร่วมกันไปแล้วบ้างใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่ไม่ถึงขั้นนั้นค่ะเพราะว่าเต้ยรู้สึกว่าคือด้วยด้วยตัวเต้ยเองก็เป็นคนไม่ได้ง่ายมากขนาดนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากเจอคนที่แบบเออพอดีพอดีอะไรอย่างเงี้ยกัน
ไอ้ข่าว ข่าวก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามีมีปัญหากันหรือถ้อยถ้อยกันมีตอนคบกัน
ค่ะ อาค่ะ
ตอนตอนที่หนูไปเดินเดินป่าคนเดียว
นี่มันใช่ไหม
หลังจากหลังจากกลับ
ป้ามันเกี่ยวกันไหม
เต้ย
มา
ไปที่ไปเที่ยวคนเดียวใช่ไหมคะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่มันมันเกี่ยวไหมคะเรื่อง
ตอนก็มีบ้างค่ะคือเหมือนช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่แบบเต้ยก็ไปคิดหลายเรื่องด้วยค่ะก็มีทั้งเรื่องเอ่อต่อสัญญาไม่ต่อสัญญาด้วยเรื่องงานด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีเรื่องนี้ด้วยนิดหน่อย
เต้ยมันมีโอกาสที่จะกลับมาไหม
ค่ะ
ใช่ว่า
เออเพราะว่า
อื
เออแบบ
มันก็นะมัน
ม
แค่สามเดือนเองอ่ะ
จบกันด้วยดีอะ
ไม่ตอนนี้ก็มีคุยกันบ้างค่ะแต่ว่าเป็นเพื่อนกันมากกว่าค่ะแล้วก็เป็นแบบนี้ก็สบายใจดีค่ะ
อ่ะคำถามแบบ
ใช่
basic เลยแล้วกันมือที่สามไหมคะ
ไม่มีมือที่สามเลยค่ะชีวิตไม่ค่อยมีเรื่องมือที่สามเท่าไรค่ะแต่จะเป็นเรื่องที่แบบว่าเออมันเหมือนกับสุดท้ายแล้วมันเป็นเพื่อนดีกว่าอะไรแบบนี้
แสดงว่าเลิกกันเพราะว่าคนสองคนจริงๆเลย
คนสองคนจริงๆเลยค่ะแบบเลย
คือไลฟ์สไตล์ไหมไลฟ์สไตล์มันก็น่าจะเข้ากันได้นะหรือยังไง
จริงๆก็มีสิ่งที่มันเข้ากันได้ค่ะแต่มันก็มีบางจุดที่มันเต้ยว่ามันอาจจะแบบยังไม่ถึงเวลาที่มันแบบเหมาะด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือคนอาจจะมองคู่พี่เต้ยทั้งหมดเหมือนกันว่าอ่ะหน้าเหมือนกัน
อ
ใช่คนื
ม
ไลฟ์สไตล์เหมือนกัน
แบบเชียร์เยอะน่ะเต้ย
ค่ะ
คล้ายกันไปหมดเลยพอพอมันสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เป็นแบบอย่างอย่างที่ตั้งใจไว้เหมือนกัน
ใช่ค่ะเศร้าเหมือนกันค่ะ <chuckles>
ลอง
ก็จ๋อยเหมือนกันค่ะแต่ว่าไม่เป็นไร
มีร้องไห้ไหมเนี่ย
เอาจริงๆครั้งนี้ไม่นะคะเหมือนเต้ยกับเขาคุยกันจนเราเรารู้แล้วแหละว่าเออๆๆงั้นเป็นเป็นเพื่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอันอันนี้มีเพื่อนเพื่อน
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังคุยกันอยู่ใช่ไหมคะยังคุยกันได้อยู่
มีทักทายกันบ้างนิดหน่อยค่ะแต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้คะไม่ได้คุยกันทุกวี่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้พี่ควรถามเพื่อนๆพอทราบไหมคะหรือว่าปรึกษาใครไหมเอ่ยหรือว่าวัน
ไม่ไม่ไม่ยังไม่ได้บอกใคร
ก็คือ
เพื่อนไม่รู้
เท่าไร
ก็คือวันนี้ก็คือ
เลยเหรอ
รู้บ้างนิดหน่อย
วันนี้ก็คือมาแจ้งแสดงว่าเราก็คิดแล้วว่าเออถ้ามีคนถามวันนี้เราก็จะแบบพูดแบบให้มันเคลียร์ๆป่ะคะ
<chuckles> รู้บ้างนิดหน่อย ใช่ใช่ค่ะก็ก็คิดแล้วแล้วก็มีคุยกับเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
หลังจากนี้จะพักยาวเลยไหม
โอ้หรือว่า
เพราะเวลาเต้ยแบบเลิกเงี้ยเต้ยก็จะพักยาวเลย
ใช่
ใช่ก็ไม่ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะก็ไม่ได้ปิดนะแล้วก็
ค่ะ
ไม่ได้แบบว่าไม่ได้เปิดมากไม่ได้ปิดอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเราก็อยู่กับปัจจุบันไปทำงานตอนนี้ค่อนข้างที่จะแบบ enjoy กับการทำงานค่ะ
ช่วงนี้ยังแบบอยู่ในช่วงแบบรักษาแผลใจไหมครับพี่เต้ยหรือว่ายัง
มันไม่ได้มีความแบบมันไม่ได้เป็นการเลิกแบบต้องรักษาแผลใจขนาดนั้นเลยค่ะเต้ยเชื่อว่าเต้ยกับเขาก็คือพอๆกันเพราะมันแบบมันโตแล้วอะแล้วเราก็คุยกันเข้าใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะหรือว่าอันนี้แบบเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าคะ
เป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าเต้ยเป็นคนเลือดกรุ๊ปบีเหรอ
เปล่า <laughs> แต่ว่ามันก็คือโอเคเนาะตอนนี้คือยิ้มออกคือมันมันแบบมันผ่านกระบวนการไตร่ตรองมาแล้ว
<laughs> โอเค ใช่โอเคโอเคมากๆทั้งทั้งเต้ยและเขาเลยค่ะใช่ๆ
หลายหลายคนลุ้นครับพี่เต้ยหลายคนเชียร์เป็นแฟนคลับเราทั้งสองคนด้วยเหมือนกัน
ขอบคุณคนที่เชียร์มากๆเลยค่ะเต้ยก็เชียร์ตัวเองเหมือนกันค่ะแต่ว่ามันเชียร์ไม่ขึ้น <chuckles>
แสดงว่าก่อนหน้านี้ที่เราสัมภาษณ์เรื่องอ่ะพอเวลาถามเต้ยเรื่องความรักอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วมันจะอึกอึกอักอักอะคือตอนนั้นเริ่มแล้วใช่ไหมเริ่ม
เออ
ค่ะ
เริ่มทบทวนตัวเองแล้วว่าจะยังไงดี
จริงๆตอนนั้นที่ถามก็ว้ายขอโทษค่ะจริงๆตอนนั้นที่ถามก็ก็เลิกแล้วเลิกแล้วใช่ค่ะแต่ว่าด้วยความที่มันก็อาจจะยังแบบ
เออ
จังหวะเวลา
เพิ่งเลิกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังไม่ได้ตอบค่ะใช่
ค่ะ
ปีนี้เป็นชงไหมเนี่ย
ทำไมอะการเลิกกับแฟนต้องเป็นปีชงเหรอคะ
มันดูแบบว่า
เออ
เสียใจมันต้องเสียใจไง
หลายอย่าง
อ๋อ
เออหลายอย่าง
มันเต้ยว่ามันเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของเต้ยมากกว่าค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้น แล้วเต้ยก็เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงทุกการเปลี่ยนแปลงมันก็จะมีเรื่องที่ดีเข้ามาเสมอค่ะ ใช่ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าพอเราเปลี่ยนแปลงแล้วสิ่งเดิมมันจะไม่ใช่สิ่งที่ดีอะค่ะ มันเป็นสิ่งดีตลอด แต่ว่าเต้ยก็คิดว่าเออแต่ละเรื่องในชีวิตมันก็พาเราไปแบบไหนอะไรเงี้ยเท่านั้นเองค่ะ
ได้ถามอีกฝั่งหนึ่งไหมครับว่าตอนนี้เขาโอเคขนาดไหนแล้ว
เขาดูโอเคนะคะ ดูโอเค ก็ดู enjoy
เราแอบเข้าไปแบบส่องอินสตาแกรมอะไรอย่างเงี้ยพี่เต้ย
สองเขา
ก็มีคุยกันบ้างนิดหน่อยค่ะ ตามสตอรุ่ง
เออ
story ใช่ ทักทายกันหรือว่าเวลามีอะไรเราก็จะแบบ support กันได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นแบบเพื่อนกัน
ช่วงนี้ก็เลยใช้เวลาพักใจอยู่ที่เขาใหญ่ก่อนสักนิดนึง
ค่ะ โอ้มีความสุขมาก ตอนนี้ก็เลยแบบทุ่มเทเวลากับบ้านเขาใหญ่กับงานกับ เดี๋ยวจะต้องมีแบบมีอีเวนต์พิเศษด้วยค่ะ ซึ่งไม่แน่ใจเขาให้ตอบหรือยังค่ะ มันก็เป็นเรื่องที่แบบตื่นเต้นมากๆของเต้ยใช่ค่ะ
ปีนี้
ปีปีนี้เดือนหน้าค่ะ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าใช่ค่ะ อืมก็ก็เอาเวลาทั้งหมดก็มามาแบบอยู่กับตัวเองมาแบบพัฒนาตัวเองทำงานอะไรเงี้ย
อันนี้ก็อยู่ที่เขาใหญ่เป็นหลักเลยตอนนี้
อยู่ที่กรุงเทพค่ะ แต่ว่าถ้าว่างติดกันยาวๆก็จะไปเขาใหญ่ใช่
และอ่ะเต้ยถ้าถามถึงว่ากับความรักครั้งต่อไปอ่ะ
ค่ะ
มองมันเปลี่ยนไปไหมมันจะเปลี่ยนความคิดเราไหม
เออหนูมองไหม
ไม่รู้ <chuckles>
ต้อง ลองเจอเนาะ
ก็คงต้องแบบดูคือเต้ยอ่ะก็คงต้องใช้เวลาดูสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามีคนพูดหลายคนกับเต้ยว่า ถ้าเจอคนที่ใช่มันจะง่ายมากเลยอะไรเงี้ย ก็รออยู่ค่ะรออยู่ รอดูอยู่ค่ะ <chuckles>
ก็คือแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงเต้ยเนาะพวกพี่
ค่ะ
สัมภาษณ์ไปเรื่อยๆพี่ยังเป็นห่วงหนูเลยอะ
จริงเหรอทำไมดูเป็นห่วงหนูดูน่าเป็นห่วงเหรอคะ
หนูโอเคปะหนู หนูผอมหนูลงแบบไม่ hurt ไม่อะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่ไม่ค่ะ ปกติมากๆเลยค่ะ
เออค่ะก็
ใช่แต่ก็เชียร์ให้หนูมีความรักที่ดีด้วยนะคะ <chuckles>
อ๋อแต่แต่หนูแต่หนูไม่หมดศรัทธาเรื่องความรักเนาะ
ก็ไม่หมดค่ะ ก็หวังว่าวันหนึ่งจะเจอคนนั้นค่ะ
ค่ะ อันนี้ พี่พูดเอิญๆไว้ก่อนมันอาจจะแค่สามเดือนแต่หมายความว่าหนูก็เปิดรับเนาะเผื่อแบบใครมาแบบทักทายมาแบบ
ค่ะ ก
ความความรู้จัก็อะไรเงี้ย
ไม่ได้ปิดค่ะ ไม่ได้ปิดแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องดูแหละว่าเออเข้ากันได้หรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ด้วย
อ่ะถามถึงต้นมะขามเทศหน่อยครับ
อุ๊ยค่ะ
เออ
อุ๊ยรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาเลยค่ะ
เราเป็นที่ฮือฮาเออ คือเราเป็นคนตัดสินใจเลือกซื้อต้นนี้มาหรืออะไรยังไงเออ
ก็เต้ยแล้วก็พี่ที่ทำบ้านให้แล้วก็พี่วิทย์ค่ะพี่วิทย์ Little Tree ช่วยกันเลือกค่ะ
มันเป็นของหายากไหม
เอ่อหายากไหมก็ยากนิดนึงเหมือนกันนะคะเท่าเท่าที่รู้นะค่ะ
ตอนนั้นตอนนี้มาเป็นไงบ้างคะ
อะไรนะคะ
ตอนนั้นตอนนี้มาเป็นไงบ้าง
ดีใจมากค่ะเพราะว่าเป็นเป็นต้นไม้ที่แบบถ้าทำบ้านเต้ยอยากมีแต่ว่าตอนที่ทำที่กรุงเทพอะพอดีมันไม่มีที่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้เอาเขามาค่ะ
มันเลยจะเป็นอยู่ในหนึ่งในกรอบรูปหน้าต่างของเราที่
ของเราเออ
อืมใช่ใช่ใช่
เป็น feel ต่างประเทศเป็น
ใช่ค่ะ
feel ญี่ปุ่นเป็น feel อะไรแบบนี้
เต้ยว่าบ้านเต้ยมันมีหลาย feel มากเลยค่ะไม่รู้จะแบบฝรั่งเศสหรือจะญี่ปุ่นหรือจะสแกนมีทุกมีทุกแบบค่ะ
ราคาแรงไหมเต้ยต้นเนี่ย
อืม ต้นนี้พอดีโชคดีได้มาไม่แรงมากค่ะแต่ว่าได้ยินว่าราคาในตลาดก็แรงอยู่
อืม
อืมใช่ค่ะ
โอเค
<chuckles> ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ กลายเป็นเรื่อง
นี่ด้วย เอาจะเพิ่งจะเพิ่ง เต้ยเต้ยมือถือพี่คันหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามอีกทีหนึ่ง
น่ารักจะตาย
ใช
เหรอ่คะ
ช่างภาพก็ตาวาวกันหมดแล้วตอนนี้
เดี๋ยวพาดหัวก่อนชายไทยเฮ
ไม่เอา
ใช่ไทยเฮ
ใช่เอาแต่
โอเคค่ะ ไหนเล่าสิว่าจะพาดหัวว่าอะไร
ชายไทยเฮนะ
เต้ยโสดแล้วจ้า
ไม่ได้เราก็ดูกันได้ไปเนอะเออ
ไม่มีมือที่สามแค่นั้นแหละ เต้ยแต่ที่มันโสดฟัง